นี่ฟิลลงเลย นิวลงเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ป่ามดผมผมกับป่ามดต้องโยนเหรียญวะ ฮะ ไม่สมมติว่ามีทีมใดทีมหนึ่งชนะ อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เราเสมอกันไหมเหรอ
เดินเดินทางตำแหน่ง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เสมอกันไง ฮะ ไปโยนเหรียญ โยนเหรียญ ไปไปโยนเหรียญกับชมพู่อ่ะ โยนเหรียญอ่ะ นั่นแหละ นี่นะ ว้าย
ไม่ค่อยอยู่ในพักเลย
นั่นนะนั่นนะ เฮ้ย แพ้เหรอ แพ้เหรอ ตอนเราชนะเหรอโอเคดีดีดีอย่างน้อยก็โยนเหรียญชนะนะ
ที่สองโล่งเลยพี่อะ ตีเล่นไม่เจ็บกินน้อยไหว
ผมไม่ได้ทุ่มเทแรงขนาดนั้นผมแค่วิ่งเฉย
สองข้าง
ๆผมออกกำลังกายเฉยๆโอ้โห เกือบคอหักลูกนี้
เอาหน่อยลูกแรกก่อนดิ โบ้รอโบ้ สวยเรียนเรียน เออ
<laughs> ทำอะไรไม่ถูกก็ไม่เข้าซ้าย ยิงเลยนะสอ
พันต่อพัน
เฮ้ย
เข้าขวาเมื่อกี้ โบ้เดี๋ยวโบ้ อย่าโบ้อะไร
<laughs> มุมมุมมุม มุมมุมมุม เฮ้ย โอ้
นาทีนาทีนาทีเลย
เออมีประโยชน์ตัวนี้ตัวกองหลังนี่ต้องทำอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ล็อกแรกล็อกแรก <laughs> เฮ้ย
โอ้ยเปรียบตัวหนึ่งเฮ้ย โอ้ย ครับ
เอา
สวยสวยไปตัว
โอ้
เรียบร้อยเร็ว ยี่สิบวิ โบสองโบสอง
เกตเกตเกตนะ ไปเขียวเขียว เขียวเขียว ก็ไม่ขาขนาดนี้
หูมาไทย พักก่อน
เอ้ากูจะกลับแล้ว
อะไร
ไม่ให้กลับ กูจะกลับเคนเคนว่าเคน
ใช่ไหม ยูทูบ ฮะยูทูบจริงอ่ะ ใครเก็บไปแก้เก็บ เห็นไม่เซฟว่าลูกไอ้โขน
โอ้โห เต็มข้อเลยอ่ะมองไม่เห็นด้วยถ้ามองเห็นเซฟได้อยู่
มองเห็นว่าไม่เซฟอ่ะ
เคนเคนให้นะเร็ว
ไปไหนไหม
กลับแล้ว
นี่หมดยัง ยังไม่กลับเลย ยังไม่กลับหรอก
กลับแล้ว
ยิงยิงจิวยิง เออ
เขาพูดคนละเท่าไหร่
ไม่ขึ้นหมดแล้ว
แปดคนอ่ะ เข้าเลย
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทูวิชั่น อ่าคุณผู้ชมมายังสนาม
ผมวินัสเศษนินกัด
ฮะ
อดีศรพุ่งยา
ไม่ไม่ไม่สนามมันนะ
เฟมลี่
ฮะ
เฟมลี่
วินนิ่ง
วินนิ่ง
อ๋อ
วินนิ่ง
วินนิ่งเซเว่น
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทูวิชั่น
ลูกนี้โอ้ยเช็ดไม่โดนนะครับ
พาทุกท่านมาสู่สนามวินนิ่ง
บอลมันอยู่ที่
อยู่กับผม พุทธิพงศ์ศรีมากับคุณ อดิศรพุ่มไก่
เออ
ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
มาอยู่ที่แบงค์
นักพากย์ฟรีไฟร์นะคะ
อุ้ยเข็นดูดิ
ดูเลยวะเฮ้ย
ช้ำใช่
เหยียบวะ
ไม่รู้ ช้ำไง
ดีโอ้ เป็นคอมาแต่ไกลนะครับ เฮ้ยยากกูเยี่ยเป็นหนักผาอยู่
โอ้ยลูกนี้หลุดมงหลุดเสาไกลไปนะครับ
เพราะว่าไม่มี skill bullet heading นะครับ
อืมเนี่ยเป็นหน้าตัวอาทุ่นเลยเดี๋ยว
เออ
แม่บอลอยู่แต่หน้าตัวเอง
ไปตียิง
เข้ามือผู้สาประตู
มีเพียงบอลมาครับมาที่โอ้โหโมงสกัดไปได้
ไอ้เหี้ยมงมงหัวสั่นสองรอบสามรอบ
คุณยังไงนี่ น้อยคุณไม่ได้ มาอยู่ที่แบงค์เลเตอร์ โอ้ยเออชื่อแบงค์กูลืม ที่น้องแบงค์ พี่แมนไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้กินแล้วโอ้ยเดี๋ยวปิ้งปิ้งเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้มิกหน้าร้านเม็กมีเหล็กไหม ณตรงข้ามเม็กมีเหล็กไหม เหล็กเป็นคำอ่ะ กี่บาทล่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดไหม
ถูกที่สุดแล้วแถวนั้น
เออ
แล้วมึงกลับตอนไหนนะกลับไหนนะ
น่าจะนอนนี่คืนเนี่ย
ตอนนี้
อ่า <laughs> ไม่เข้าใจกันนะครับตรงนี้ เป็นบอลไม่ได้
เจอกันเจอ
เราไม่ตัวเลย สวยครับตรงนี้มาที่น้องนัท ปลาตะกัวป่า
เด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ซ้อมบอลเลย ยี่สิบ
ตัด ถือพาไปแล้วเล่าอยู่ไอ้เหี้ย
ตอนที่บอกว่า
ติ๊กเคลียร์ยังติ๊กเคลียร์ยัง
ฮะ
เคลียร์จบยัง
อะไร
จบยัง กับเมีย
ก็ โทรโทรก็ไม่ค่อย
โอ้ยสวยครับลูกนี้ ยังไงพี่ตี
ก็ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกับกูนะตอบอืออือเฉย
ยังไม่จบอ่ะโอ้ย
เมื่อวานกูถึงบ้านตีสองอะไรไปเคลียร์ ไม่เคลียร์หลับไปละ
เมื่อวานยังไม่เคลียร์
วันนี้กูออกมาเตะบอลอีก
เออวัน เออสุดยอด มึงต้องไปหากันแล้วกูว่า
เออพาไปดีดิ
ขามปลีกูไกลเต่า
ที่ไหนมึงอ่ะ
ที่ไหน ฮะ
ที่ไหน
ฮะ
ไปได้กับไปมึง ไปได้ไหม
ไอ้ปูที่ไหนมือ โอ้ยที่ไหนไม่เป็นใช่ไหม
เต็มที่ก่อนนะ
น่าจะบางเกกูวะ
เออบ้านเต้วเต้วบ้าน
เออเตะบางเกอะไร
ปลาว่ากินมันแปดสิบหก
มีอะไรกูมั่งนะไป
เหี้ย
เไอ้ยา เอาได้แต่การกินแต่การกินหยุดไหมไง เคฟซีได้ดีนะ ป่าได้แล้ว
แต่ใต้เกมไม่ถึงโอ้โหไม่ได้ดัง
โอ้ยเจ้า โอ้โห
เจอกูต้องนอนตีแป๊ดปะเนี่ย
เออเอาเกลือได้เออเอาวะ
ไปแรกินนอนตีแป๊ดเจอว่าอะไรวันเนี้ย
ไปได้แล้วเดี๋ยววะแต่กูยังไม่นอน มากูนอนไว้ว่านี่ครับมองตีนึงตีร่อง
มึงเจอกูไหมล่ะ ทีนี้เอา
ไอ้ผู้มาเล่นบาร์ว่าไงนี่ไอ้กูมากัน ได้ได้
มาแล้วไม่เก่ง
ไอ้นิวเล่นบาร์มาเหรอ แต่แป๊บนึง ไอ้เดี๋ยวโบมึงอายุเดี๋ยวโบ เดี๋ยวโบเดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บไปปะเนี่ย เออ
อุ้ย
เว้ยนี่ ไอ้เดี๋ยวจับโบมันนี่มาเลยกูรู้ตาย จับโบมันนี่มาไหม กูนี่ เปลี่ยนสวยครับ ยิงครับยิงครับ ไม่ยิงนะปาดมา อุ้ย น็อตโดนตา ฟิวไปเดียว ทำเหี้ยอะไรครับลูกนี้ ไอ้เหี้ย ยังงงเลย อืมติดขาครับ
ขาขาขาไอ้สม
แม่งก็สวยน้อง
เกือบไปแล้ว
สวยครับ
โอ้โหถ้ามึงตัวเตี้ยกว่านี้นิดนึงนะ
นี่เดียวพี่นี่เดียว เอาเลยครับสวย เออ กูถือกล้องเอียงป่ะ โอ้โห ตาเกินไปน้อง ไอ้ผู้ เอาไม่ได้มั้ง โอ้เวลา ไม่ใช่เราอะ เดี๋ยว ผมพาด้วยนะเมื่อกี้
ฮะ
ผมพากันด้วย